หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งพี่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
นางกุลา
กุลา
นางกุลา นางกุลา
กุลา
นางกุลา
เจ้าหญิงกุลาของแม่อยู่ไหนลูก
นางกุลา
กุลา
โอ๊ยเหนื่อยแล้ว ใครจะไปต่อก็ไปข้าไม่ไปแล้ว
ทุกคนทุกคนทุกคน เดี๋ยวพักที่นี่ก่อนแล้วสกายจะไปหาอาหารมาให้
เรานี่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง แม้แต่หาผลไม้ก็ยังทำเองไม่ได้ คงต้องหาต้นที่เล็กกว่านี้เผื่อจะปีนเก็บให้กุลาได้
สกายกลับมาแล้วจ้ะเมียจ๋า ปลาปลาเยอะเลย ปลายังยัง รอนานไหมหิวไหม
พี่สาไก่ผัวค่ะหาปลาได้เก่งกว่าใครจริงไหมจ๊ะพวกเอง
โอ้ย มัวแต่พูดเพ้อลำพันกันอยู่นั่นน่ะมีเองหิวจะตายอยู่แล้วมั้งไอ้ซาไก่
รู้แล้วจ้าแม่ขนัง สกายนวดให้
อุ๊ย
เมื่อยใช่ไหม
ใช่
สกายนวดสกายนวดตรงนี้นะ
โอ้ยดีพี่สาไก่โอ้ยข้าเมื่อยเมื่อยเดินจนขาลากมาแรมเดือนแม้แต่เงานางกุลาก็ยังไม่เห็นเลย
หน่อย นะคะมนให้มันน้อยๆหน่อยนะ ทุกคนเขาก็เดินมาเหมือนกันไม่เห็นมีใครบ่นเหมือนเองเลย ใช่ไหมจ๊ะท่านฮาลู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 
ก็ท่านฮาลูอยากได้นางกุลาเป็นเมียเดินทั้งวันทั้งคืนก็คงไม่เหนื่อยหรอกจริงไหมจ๊ะท่านฮาลู แต่นางกุลาเนี่ยไม่ได้อยากได้ท่านฮาลูเป็นผัวถ้าท่านฮาลูยอมตัดใจจากนางกุลาพวกข้าก็คงไม่ต้องเหนื่อยเดินตามหานางกุลาเช่นนี้
นางขมูล
ไม่ ข้าจะไม่ยอมตัดใจจากกุลาแสนสวยเด็ดขาด กุลากุลาแสนสวยอยู่ไหนกุลาอย่าทิ้งฮาลูไปกุลากุลาแสนสวยอยู่ไหนกุลา
น้องขมูลน้องขมูลปากเน่าปากหนอนนี่นักปากไม่อยู่สุก ไปตามท่านฮารูไปไปเร็วไปไปมานี่เร็ว ท่านฮารู ท่านฮารูรอด้วย
โอ๊ย โอ๊ยพี่สาไก่จะไปไหน
ไปช่วยตามหาท่านฮารู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผัวข้านี่มันดีแสนดีจริงๆโอ๊ยพี่สาไก่
องค์หญิง นี่ เจ้าไม้เท้าตัวแสบเจ้าหลอกให้ข้าหลงอยู่ในป่าเจ้านี่มันน่าทิ้งไปกลางป่าไซเข็ดนะ
ไอ้ข้าหลอกอะไรเองวะเจ้ากระทิง
ก็หลอกให้ข้าไปเจอหมอเทวดาไงล่ะ
อ้าวเอ็งก็เจอองค์หญิงสโหนน้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
เจอเจอองค์หญิงสโหนน้อยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมอเทวดาเล่า
ก็องค์หญิงสโหนน้อยผู้นั้นนั่นแหละคือหมอเทวดาที่เอ็งตามหาอยู่
ฮะ จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย องค์หญิง
มีควันลอยอยู่ตรงนั้น หรือจะเป็นกุลา
โห ปลาตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ใกล้สุกแล้วด้วย หอม
เฮ้ย เฮ้ย โธ่องค์หญิงไปไหนแล้วเนี่ย นี่เจ้าไม้ตัวแสบเจ้านี่มันน่าจับทำฟืนนักนะ
นี่เองคิดจะฆ่าข้าอีกแล้วเหรอเจ้ากระทิง
แล้วทำไมเจ้าไม่บอกข้าแต่ตอนที่ข้าพบองค์หญิงเล่า ปากมัวแต่อมขี้ฟันอยู่นั่นแหละโถ่ย
ก็ใครจะไปรู้ว่าเจ้าจะโง่เขลาเบาปัญญาขนาดนี้
เฮ้ยเจ้าไม้เนี่ย
กุลา กุลา กุลาของฮารู กลับมาหาลูเถอะ ข้าขอสัญญาว่าจะเป็นผัวที่ดีของกุลา กุลา
ท่านฮารุท่านฮารุ
กุลากลับมาหาลูเถอะ
อย่าคิดสั้นนะชีวิตท่านยังมีค่าว้าว ท่านฮารุ
ช่วยด้วย
ไปช่วยไปช่วยสิเร็ว ไปช่วยเร็วไปช่วยไปช่วย
บอกไว้แล้วเลยเจ
เร็วไปไปท่านฮารุ
ท่านฮารุ ท่านฮารุเอ๊อยู่ไหนนะ
โอ๊ย พี่สาไก่
ท่านฮารุ
โอ๊ย
ท่านฮารุ
โอ๊ย
หาไม่เจอหรอกเฮ้ย
โอ๊ย
ท่านฮารุไปทางนู้น
โอ๊ย
เอ๊ะหรือว่าไปทางนี้
พี่ซาไก ข้าบอกพี่แล้วไงว่าไม่ต้องไปตามหาท่านฮารูหรอก กลับไปรอที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวท่านฮารูก็กลับมาเอง
แต่ว่าท่านฮารูน่าจะอยู่ตรงนี้
โอ๊ยไม่มีแต่ข้าเหนื่อยข้าหิวตามข้ามาเดี๋ยวนี้ พี่ซาไกมานี่เลย มานี่เลย โอ๊ยเดินมาเร็วๆเลย
คนป่าแล้วเนี่ย
หอม น่ากินชะมัด
กุลา กุลา
เฮ้ย องค์หญิงสโหน่น้อย
กุลาไปหาปลามาย่างกินเหรอจ๊ะ
ทำไมข้าต้องไปหาปลาเองด้วยในเมื่อข้าสั่งให้องค์หญิงเป็นคนไปหา
เราหาปลาไม่เป็นหรอกนะกุลา วางคืนเจ้าของไปเถอะนะนั่นมันไม่ใช่ปลาของเรา
วางให้โง่น่ะสิข้าหิวข้าจะกิน
อย่านะกุลา
โอ๊ยปล่อย
ปลามันไม่ใช่ของเราถ้ากุลากินของคนอื่นจะหาว่าเป็นขโมยนะ
โอ๊ย โอ๊ยข้าไม่สนข้าหิวข้าจะกิน
เจ็บนะกุลา
เนี่ยเหรอสหายองค์หญิงอ่ะ ตัวดำไม่พอนะจิตใจยังดำอีกชิเห็นแก่ตัวเหลือเกิน
โอ้ไม่จ๋าเจ็บปล่อย
มา โอ้ย แหกปากไม่ตายข้าก็ไม่ปล่อยหรอกนะพี่ซาไก่
โอ้ตะไคร้เจ็บโอ้จะหลุดแล้ว
มานี่เลย มาเร็วๆสิ มานี่
นางขมุนไอ้สาไก่ ว้ายว้ายอยู่ไม่ได้แล้วว้าย
กุลาไปไหน กุลาจะไปไหน
เดินมาเร็วๆเลยโอ้ย
กุลาจะไปไหนเนี่ย
นางหัวขโมยเอาปลามาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่สาไก่จับนางหัวขโมยไว้เดี๋ยวนี้
อย่านะปล่อยเรา
อย่าปล่อยมันนะพี่ชาไก่อีนางหัวขโมย
ปล่อย
ไม่ไป แม่แม่ขนังเกิดอะไรขึ้นหรอ
ท่านฮารู ท่านฮารูตายแล้ว
ท่านฮารูตายแล้ว
เราช่วยได้ เราช่วยชายงอป่าผู้นี้ได้
แกว่าไงนะหนูหัวขโมย
เราไม่ใช่หัวขโมยแต่เราขอช่วยชายผู้นี้เพื่อแลกกับอิสรภาพของเราจะได้ไหม
แกเนี่ยนะ จะช่วยชีวิต
พี่ไม้ ทีเนี้ยเราจะได้รู้กันแล้วว่าองค์หญิงใช่หมอเทวดาหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ยหนีมาตั้งไกลยังตามมาอีกเหรอเนี่ยโอ๊ย
นางหัวขโมยจะชุบชีวิตท่านฮารูได้จริงๆเหรอ
คนตายไปแล้วฟื้นไม่ได้ ไม่ได้หรอก
โอ้ยแล้วมันมีทางเลือกอื่นอีกเหรอ
ท่านฮารู
ท่านฮารู ท่านตายแล้วฟื้นจริงๆด้วย
จับตัวนางหมอนั่นเอาไว้
พวกท่านผิดสัญญากับเราไหนบอกว่าจะปล่อยเราไปหากเราช่วยชุบชีวิตชายที่จมน้ำผู้นั้นได้ยังไงล่ะ
เจ้าทำให้ข้าฟื้นจากความตายได้ ถ้าหากว่ามีเจ้าอยู่ใกล้ๆข้าคงไม่ต้องกลัวตายอีกต่อไปแล้ว
พวกท่านเข้าใจผิดแล้ว ยาของข้าชุบชีวิตมนุษย์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
หมายความว่า หากใครที่เคยได้รับยาชุบชีวิตแล้วไม่อาจใช้ได้อีกเป็นครั้งที่สองอย่างนั้นเหรอ ท่านฮารู ท่านจะเอายังไงกับนางหมอรักษาผู้นี้
ขอบใจนะนางหมอ เจ้าเป็นอิสระแล้วจะไปไหนก็ได้ ไปเลย
โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย บ่อน้ำอะไรเนี่ย ข้างามขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย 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 บ่อน้ำนี้ต้องเป็นบ่อน้ำวิเศษแน่ๆ เฮ้ย โห ลงไปทั้งตัวเลยดีกว่า
หยุดนะ
เฮ้ย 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 แกเป็นใคร ฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาสิโว้ย ออกมา เฮ้ย แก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 เป็นใคร
เราคือเทพธิดาประจำบ่อน้ำวิเศษ
บ่อน้ำวิเศษ บ่อนี้เป็นบ่อน้ำวิเศษจริงๆด้วย
ว้ายว้ายว้ายอย่านะ
แกห้ามข้าทำไม
เออคือ บ่อน้ำวิเศษนี้ลึกมากแล้วก็อืมคือคือ
เทพธิดาไม่ควรโป้ปดมดเท็จ ไม่งั้นจะถูกสวรรค์ลงโทษ
รู้ทันอีก
หรือที่แกห้ามข้าเพราะแกกลัวข้าสวยกว่าแก
นี่บอกว่าอย่านะแน่ยังไม่เชื่ออีก
คราน รู้เรื่องบ่อน้ำอันทรงสิทธิ์ กุลากวากวิดน้ำประพรม นาลูบไล้จนทั่วทวนทั้งกายา ปรารถนา ความงามเหนือสิ่ง ใด ด้วยอำนาจน้ำวิเศษจากบ่อทิพย์ ราวระยิบทอประกายมณีใส ชำระล้างรูปชั่วทั่วร่างกาย งามละออพันนารายในบาท ดน
ข้างามแล้วงามกว่าใคร แม้แต่นางองค์หญิงก็สู้ข้าไม่ได้
บ่อน้ำวิเศษเปลี่ยนรูปโฉมได้เพียงภายนอกแต่ไม่อาจเปลี่ยนจิตใจที่ชั่วร้ายได้หรอกนะ ชิ ไปเลยนะ อย่าเพิ่งไป ปล่อยปล่อยแล้วนะปล่อยสิปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อยปล่อยเรานะ
ข้าปล่อยแน่แต่แกต้องบอกความจริงในสิ่งที่ข้าอยากรู้ก่อน
โอ๊ยแล้วเจ้าจะอยากรู้อะไรอีกในเมื่อบ่อน้ำวิเศษเปลี่ยนจะให้งดงามเช่นนี้แล้วเจ้าจะอยากรู้อะไร
ข้าตามหาหมอเทวดามาตั้งนานแต่ก็ไม่นึกเลยว่าองค์หญิงคือหมอเทวดาที่ข้าตามหาอยู่
ท่านกระทิงตามหาเราทำไมหรอ
เอ่อ คือว่า สหายรักของข้าเนี่ยสิ ถูกพิษอสูรร้ายจนตาย ข้าก็เลย
อยากให้เราช่วยสหายของท่านเช่นนั้นใช่ไหม ได้ เรายินดีช่วยสหายของท่านกระทิง แต่ว่า เรามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเช่นกัน
อืม ได้สิ องค์หญิงจะให้ข้าช่วยเรื่องอะไรองค์หญิงบอกข้ามาได้เลย
ก่อนที่ท่านกระทิงจะได้ฟังคำขอร้องของเรา เราขอให้ท่านกระทิงฟังเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรา และเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราเสียก่อน
ได้ องค์หญิงเล่ามาได้เลย
เรื่องของเรา